สวัสดีครับ ผม ajarnche สุพัฒน์สุขเกษมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำการใช้แอปพลิเคชัน Pocket Code นะครับ ในการกำหนดตำแหน่งแล้วก็ควบคุมนะครับการเคลื่อนที่ของตัวละครนะครับ อย่างง่ายนะครับ อันดับแรกเราพอเราหลังจากที่เราสร้างโครงการใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็จะใส่พื้นหลังลงไปนะครับกำหนดพื้นหลังลงไปแล้วก็เราจะใส่ตัวละครนะครับ หรือว่าวัตถุลงไปนะครับหลังจากที่เราใส่ตัวละครลงไปแล้วนะครับ เพิ่มตัวละครลงไปแล้ว เราก็จะแตะเข้าไปข้างในตัวละครนะครับ เพื่อที่จะทำการเขียนสคริปต์นะครับ ควบคุมการเคลื่อนที่ของตัวละครนะครับ เมื่อเข้ามาที่ตัวส่วนในส่วนของสคริปต์ของตัวละครแล้วนะครับ ในการกำหนดตำแหน่งนะครับของตัวละครเนี่ยนะครับ ก็จะใช้คำสั่งที่อยู่ในหมวดหมู่ของการเคลื่อนไหวนะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็จะต้องใส่เหตุการณ์นะครับ ลงไปก่อนว่าเราจะให้เคลื่อนไหวเนี่ยนะครับ เมื่อหลังจากเหตุการณ์ใดหรือเมื่อเกิดเหตุการณ์ใด ในที่นี้เราก็จะใส่เหตุการณ์เริ่มต้นไปก่อนก็คือเมื่อฉากเริ่มนะครับ เมื่อฉากเริ่มแล้วเราจะให้ทำอะไรนะครับ เราก็จะทำการให้เขาเนี่ยตรวจสอบเอ่อเรียกว่า ตรวจสอบการสัมผัสหน้าจอตลอดเวลานะครับ เราก็จะเพิ่มก้อนคำสั่งนะครับ ในหมวดหมู่ของควบคุมนะครับคำว่าควบคุมในที่นี้หมายถึงเป็นลักษณะเหมือนพวกการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ การวนลูปต่างๆ จะอยู่ในหมวดควบคุมที่เป็นสีส้มนี้นะครับ ผมก็จะใช้ลูปนะครับ หรือการเรียกว่าวนซ้ำแบบตลอดเวลานะครับ ก็คือจะมีตัวก้อนคำสั่งที่ชื่อว่าตลอดไปนะครับ ก้อนคำสั่งตลอดไปนี้ก็จะมีจุดเริ่มต้นนะครับ ที่มีเป็นคำว่าตลอดไป แล้วก็จุดสิ้นสุดของลูปหรือว่าเป็นการวนซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องการจะควบคุมหรือว่าตรวจสอบการเรียกว่าการเคลื่อนที่ของตัวละครเนี่ยนะครับ เราก็จะใส่เข้าไปข้างในลูปนะครับ ตลอดไปตรงนี้นะครับ ในการควบคุมการเคลื่อนที่หรือตำแหน่งของตัวละครนะครับ ก็จะอยู่ในหมวดหมู่ก้อนคำสั่งเคลื่อนไหวนะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดตำแหน่งแกน x แกน y ของตัวละครได้นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวเราจะลองให้ตัวละครนั้นเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งไปยังตำแหน่งที่เราสัมผัสบนหน้าจอนะครับ ซึ่งก็จะมีก้อนคำสั่งที่ชื่อว่า go to นะครับ เราก็แตะเลือก go to มา แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องย้ายนะครับลากนะครับ ย้าย go to เข้าไปอยู่แทรกอยู่ใน loop ตลอดไปนะครับ ในการกำหนดตำแหน่ง go to นี้เนี่ยนะครับ ก็แปลว่าตัวละครก็จะไปอยู่ณตำแหน่งตรงนั้นเลยนะครับ ซึ่งก็สามารถกำหนดตำแหน่งค่าเริ่มต้นเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกกำหนดตำแหน่งได้อยู่ สอง อย่างนะครับสำหรับ go to ก็คือ กำหนดตำแหน่งไปยังตำแหน่งที่เราแตะบนหน้าจอก็คือ touch position กับกำหนดตำแหน่งไปยังตำแหน่งที่เกิดจากการสุ่มนะครับ ก็คือ random position ในที่นี้เราก็จะเลือกเป็น touch position ก็คือแตะตรงไหนตัวละครก็จะย้ายไปอยู่ตรงนั้นนะครับ ลักษณะหน้าตาของคำสั่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราลองกดทดสอบผลลัพธ์นะครับ พอผมแตะบนหน้าจอก็จะเห็นว่าตัวละครนั้นก็จะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ตำแหน่งที่เราสัมผัสบนหน้าจอรวมถึงสามารถที่จะลากได้นะครับ ใช้การลากได้ด้วยแบบนี้นะครับ นี่คือการกำหนดตำแหน่งของตัวละครโดยการสัมผัสบนหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มอีกตัวละครหนึ่งเข้ามานะครับ โดยที่อีกตัวละครหนึ่งเนี้ยเราจะให้การกำหนดตำแหน่งโดยการสุ่มนะครับ อันดับแรกเราย้อนกลับมาที่หน้าแรกของตัวโปรเจกต์ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมีพื้นหลังนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครอยู่หนึ่งตัวนะครับ จากนั้นผมก็จะเพิ่มตัวละครหรือวัตถุเข้าไปอีกหนึ่งตัว โดยกดเครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นการเพิ่มวัตถุใหม่เราก็จะเพิ่มได้จากสี่แหล่งนะครับ จากที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเราจะวาดรูป เราจะเลือกจากไลบรารีสื่อ จะเลือกจากรูปภาพในโทรศัพท์ หรือว่าเราจะทำการถ่ายภาพลงถ่ายภาพใหม่ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกจากไลบรารีสื่อนะครับ ไลบรารีสื่อก็คือจะเป็นคลังภาพนะครับออนไลน์นะครับของตัวแอปพลิเคชันที่เขาเตรียมไว้ให้เรานะครับ จากนั้นผมก็จะเลือกตัวละครมาหนึ่งตัวนะครับนะครับ หลังจากที่เราเลือกตัวละครมาแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเขียนโปรแกรมนะครับ ให้กับตัวละครตัวนี้เราก็จะแตะเข้าไปนะครับ ในที่นี้ผมจะให้ตัวละครตัวนี้ค้างคาวเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าสุ่มตำแหน่งนะครับ สุ่มตำแหน่งนะครับ เมื่อเริ่มต้นนะครับ เหมือนกับอของตัวละครตัวแรกของเราเนี่ย เราก็จะให้เปลี่ยนตำแหน่งโดยการแตะ ตอนนี้เราก็สำหรับตัวค้างคาวนี่ผมก็จะให้กำหนดตำแหน่งโดยการสุ่มนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่สคริปต์ของตัวค้างคาวนะครับ จากนั้นผมก็จะเพิ่มสคริปต์นะครับ จะเพิ่มสคริปต์นะครับ เหตุการณ์เมื่อฉากเริ่มนะครับ เมื่อฉากเริ่มแล้วเราจะให้ทำอะไรนะครับ ไปที่ควบคุมนะครับ ผมใส่ลูปถ้าเราต้องถ้าเป็นครั้งเดียวเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ลูปตลอดไปนะครับ เราสามารถที่จะ กำหนดตำแหน่ง ลงไปได้เลยนะครับ ก็คือใช้ go to ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เขามีการเรียกว่าเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะต้องใส่ลูปตลอดไปเข้าไป นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแบบที่ใส่ลูปเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะกำหนดตำแหน่งนะครับ โดยการใส่ ก้อนคำสั่งนะครับ ในหมวดเคลื่อนไหวนะครับ ที่ชื่อว่า go to นะครับ แทรกเข้าไปอยู่ข้างในลูปตลอดไปนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนจาก touch position เป็น random นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าพอมีตัวละครตัวอื่นอยู่เนี่ย เราสามารถกำหนดให้มัน เรียกว่าเปลี่ยนตำแหน่งไปยังตัวละครอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นการสุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกไปที่ random position นะครับ แต่จะ สังเกตว่าเวลารันเนี่ยนะครับ เวลาทดสอบมันจะเร็วมาก เห็นไหมฮะ เออ จะเร็วมากเลย เพราะว่า มันไม่ได้มีการหน่วงเวลาไว้นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็อยากให้เคลื่อนที่หรือเปลี่ยนตำแหน่งโดยการสุ่มเนี่ยไป เรียกว่าให้ช้าลงนะครับ หรือมีการหน่วงเวลานะครับ เราก็จะเพิ่มคำสั่งในการหน่วงเวลาเข้ามา คำสั่งในการหน่วงเวลาหรือว่า delay นี้จะอยู่ในส่วนของควบคุมนะครับ อพอเข้ามาที่กลุ่มคำสั่งควบคุมจะสังเกตว่าจะมีคำสั่งที่ชื่อว่ารอเห็นไหมฮะ รอหนึ่งวินาที แปลว่า นะครับก็จะเกิดการหน่วงเวลาเนี่ยหนึ่งวินาที อันนี้ก็ใส่เข้าไปอยู่ข้างใน อาจจะใส่ไปก่อน go to ก็ได้นะครับ จะใส่ไปก่อนหรือหลังก็ได้นะครับ ก็จะเกิดการหน่วงเหมือนกัน แล้วเราก็สามารถจะกำหนดเวลาที่เราต้องการที่จะให้ delay หรือว่าหน่วงเวลาเนี่ยเข้าไปได้ว่าจะให้ เปลี่ยนตำแหน่งนะครับในทุกๆกี่วินาทีนะครับ อย่างเช่นค่าเริ่มต้นเป็นหนึ่งวินาที เราลองมาดูกันนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง อ่าก็จะเห็นว่า ตัว ละครค้างคาวเนี่ยนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งแบบสุ่มไปเรื่อยๆนะฮะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการกำหนดตำแหน่งนะครับ แล้วก็การเคลื่อนที่ของตัวละครนะครับ อย่างอย่างง่ายนะครับ ขั้นพื้นฐานนะครับสำหรับคลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็จะมาแนะนำ การควบคุมตัวละครที่ อาจจะเรียกว่า ใช้เซ็นเซอร์นะครับ หรือว่าใช้วิธีการที่นอกเหนือจากการสัมผัสบนหน้าจอแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะควบคุมด้วยวิธีอื่นได้ อย่างเช่นที่ เคยกล่าวไปแล้วก็คือจะมีการควบคุมด้วยเสียงใช่ไหมครับ ด้วยระดับความดังของเสียงนะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะควบคุมด้วยการ เอียงหน้าจอนะครับ ก็คือใช้ตัวเซ็นเซอร์ในอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือนะครับ ที่ชื่อว่า accelerometer เนี่ย ในการตรวจสอบ ทิศทางหรือการเอียงของโทรศัพท์ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ